มาลดริ้วรอยกันนะคะ ออยนะคะ ลงออย ออยตัวนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆของกลิ่นดอกไม้นะคะ ต้องหามาเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าหางตัวนี้นะคะ จะสามารถใช้อ่า ลงหัวตานะคะ เพื่อคลายเส้น ไมเกรนนะคะ เส้นไมเกรนได้นะคะ ที่เราปวดหัวตาหรือว่ากดต่อมน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้น้ำตามันออกมาเลี้ยงรอบดวงตาได้นะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลาย ขณะที่ทำเนี่ยเรา หายใจลึกๆนะคะ ผ่อนคลายแล้วก็ค่อยๆทำช้าๆ ให้เราสัมผัสถึงความสบายในการทำนะคะ การทำกัวซาคือการ ไล่พิษหรือว่าไล่ สารตกค้างใต้ผิวในในร่างกายของเราออกนะคะ เราค่อยๆทำค่อยๆเช็ดเพื่อเราจะดูว่าตรงจุดไหนที่เรามีปัญหา คำว่าตรงไหนที่เรามีปัญหามันจะรู้สึกว่าเราปวดตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้คือไล่ไขมันถุงน้ำใต้ตานะคะ ไขมันนะคะ และถุงน้ำใต้ตาตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นไขมันทั้งทั้งสองจุดค่ะ แล้วก็ผิวที่ไม่เต่งตึงนะคะ มันจะมีหย่อนคล้อยตามวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นผลเล็กๆจากการที่เรา ลงน้ำหนักมือมากเกินไปขณะที่เราทาครีมหรือล้างหน้านะคะ ตรงนี้ลดน้ำหนักมือลงนิดนึงนะคะ ค่อยๆสัมผัสใบหน้าก็จะลดปัญหาเรื่องริ้วรอยได้เหมือนกัน เพราะลูกค้าที่เดินเข้ามาหาจูน ถ้าสังเกตนะคะ ถ้า ตามประสบการณ์ที่จูนเห็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นริ้วรอยเหมือนเป็นตารางสี่เหลี่ยมบนใบหน้านะ บอกได้เลยนะคะว่า นั่นคือสัมผัสผิวหน้าแรงเกินไปนะคะ เป็นเป็นตารางริ้วๆเลย เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมอะริ้วๆตามใบหน้าเยอะเลย คือเขาล้างหน้ามาก เออแรงเกินไปค่ะ จะเอ่อมากน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าคือสัมผัสแรงมาเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้ก่อให้เกิดริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยๆไล่ไปอย่างเงี้ยนะคะ วันละ สองถึงสาม นาทีนะคะ ไม่ได้ว่ามากนะคะ ไล่ไปนะคะ ไม่ต้องไปผ่าตัดเลยนะคะ ถ้าใครอยาก เอ่อ คิดว่าเออเราจะต้องไปผ่าตัด เอ่อ ดึงตาไม่ว่าจะตาบนตาล่างนะคะ ลองให้เวลาตัวเองสักเดือนหนึ่งนะคะ เราจะเห็นผลไม่ต้องถึงเดือนหรอกค่ะ เจ็ดถึงสิบ วันนี้ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วความแตกต่างระหว่าง เอ่อ ริ้วรอยเปลือกตาที่มันตกนะคะ บอดสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะไม่ต้องไปไปกรีดตาเลยนะคะ ไม่ต้องไปกรีดตาไป เอ่อ นี่เลยไปดึงตาเลยนะคะ เราค่อยๆทำไปไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ จนบอกได้เลยว่าเห็นผลหมดนะคะ แต่ถ้าเราดูแลตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยที่ปัญหามันยังไม่เกิดเนี่ย เอ่อ มันก็จะไม่ต้องใช้เวลานานในการทำอะนะคะ แต่ถ้าเรามีปัญหาแล้วก็ เจ็ดถึงสิบ วันนี้ก็จะเห็นผลถึงความต่างแล้วนะคะ ไอในส่วนของ เอ่อ เปลือกตาที่หย่อนคล้อยนะคะ เนี่ยที่มันมาปิด ตาล่างหรือว่าถุงน้ำใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นอย่างนี้ค่ะก็ก็จะประหยัดดีก็ก็สอง เอ่อ บนล่างพร้อมกันเลยก็สะดวกดีนะคะอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำ วันนี้มาโชว์ให้ดูว่าเอออุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์นะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่นิยมกันนะคะ การจับสมมติ <laughs> สมมติว่าถ้าจูนจะใช้ได้นี่จูนจะจับลักษณะอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าอันนี้เราก็ ดึงขึ้นนิดนึงนะคะ ได้เลยค่ะได้เลย ดึงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับนะคะแก้มอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะมีรูปลักษณ์ที่ถือว่าครอบคลุมพอสมควรนะคะ แต่อย่างตัวนี้เมื่อกี้นะคะเราก็สามารถที่อย่างนี้ได้นะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวปีกนกที่จุนชอบอีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันก็คือตัวนี้มันจะใหญ่ ใหญ่มากกว่าตัวอื่นมันก็จะทำให้บางทีเราทำมันก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ ตัวก็จะอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้มือควบคู่ไปเลยด้วยก็จะดีนะคะ ค่อยๆทำนะคะ สัมผัสอย่างใส่ใจนิดนึงหายใจเข้าลึกๆขณะที่ทำก็เหมือนเป็นการทำสมาธิไปในตัวนะคะ ถ้าเราทำแล้วเราเห็นเอ่อถ้าเราทำใหม่ๆนะคะแล้วถ้าเราสัมผัสอยู่ใต้ใต้ใต้เปลือกตาเนี่ยใต้ตาล่างเนี่ย จะรู้สึกว่าเป็นไขมันลึกๆๆที่มือเราสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือไขมันนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเราไม่มีเราก็ใช้มือรีดก่อนก็ได้แต่น้ำหนักในระดับที่พอดีนะคะไม่ไม่หนักเกินไปนะ ไล่ทุกวันทุกวันนะคะไขมันเราก็จะไม่มีละ ลองสัมผัสตัวเองตอนนี้ดูนะคะลองสัมผัสตัวเองตอนนี้ดูว่ามันมีไขมันใต้ดวงตาไหม เปลือกตาบนก็เหมือนกันนะถ้าเราสัมผัสได้เนี่ยมันจะมี เป็นเอ่อถ้าเราสัมผัสในครั้งแรกถ้าเรายังไม่เคยทำเนี่ยมันจะมีไขมันที่เปลือกตาเป็นก้อนๆก้อนๆเลยอันนี้มันจะช่วยช่วยไล่สลายเซลลูไลท์นะคะบนใบหน้าไม่ว่าจะทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ มันจะไล่ได้หมดนะคะ หรือใครที่เป็นพังผืดตามใบหน้านะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้ปัญหาอ่า อ่าปากเบี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะมันจะยึดยึดยึดกล้ามเนื้อแล้วจะลองแบบว่าบางครั้งอ่ะมันมันหนักจนเป็นเอ่อพูดพูดไม่ชัดหรือว่า รูปลักษณ์ของใบหน้าเปลี่ยนไปค่ะหรือถ้า จะเห็นเพื่อนจนนะคะไปฉีดหน้ามาแล้วคราวนี้มันกลายเป็นพังผืดเกาะ เอ่อ รุ่นแรกๆที่ฉีดหน้ากันที่ไปใช้ เอ่ออะไรฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์ฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุณภาพไม่ค่อยดีนะคะแต่คนทำเราก็ไม่รู้นะคะว่าดีไม่ดีเขาบอกว่าสวยเราก็ฉีดแต่พอฉีดเสร็จแล้วมันกลายเป็นพังผืดแล้วก็ดึงหน้าจนปากนี่มันเบี้ยวไปเลยนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยไล่ พังผืดบนใบหน้าได้ลองทำดูนะคะ ลองค่อยๆทำดูแลตัวเองนะคะ ถามว่าถ้าโอเค ถ้าเรามีเงินเราไปทำมันก็จะต้องเจ็บตัวนะคะ มันผ่าตัดเพื่อเอ่อไล่ดึงออกทีละจุดทีละจุดอย่างเงี้ยก็เจ็บตัวเหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เผื่อมันจะดีขึ้นนะคะ คลายคลายปัญหาที่เรามีระดับหนึ่งก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ชอบที่มันยาวนะคะ เวลาจับมันง่ายดีนะคะ การใช้กัวซาหยกเนี่ยมีระวังข้อเดียว คือระวังตกแตกนะคะ ระวังตกแตกเท่านั้นเองนะคะ ค่อยๆเอ่อทำนะคะ ระวังนิดนึงถ้าเป็นไปได้ ส่วนมากจูนจะทำบนที่นอนนะคะ ทำบนที่นอน ตกก็ยังหนึ่งน้อยก็ตกใส่ที่นอนไม่แตกอะไรเงี้ยนะ เฮ้ย อันนี้ก็โอเคนะคะ ชอบมากเหมือนกันนะคะ ใช้ดีก็จะ คือซื้อมาทดลองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ เอ่อ เอามาลงตะกร้าขายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันบางนิดนึง มันบางก็จะถือว่ามัน มันโอเค มันบางมันก็จะถึงกล้ามเนื้อได้ดี อันนี้ใช้ด้านนี้แล้วก็อย่างเงี้ย เห็นไหม เออ มันก็เข้า เข้า เอ่อ แก้มดีเหมือนกันนะ ลง oil ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำเราลง oil ลงน้ำมันมะพร้าวอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามี baby oil ก็ได้ค่ะ baby oil ของลูกก็ได้นะคะ นั่งเลี้ยงลูกไปก็ขูดไปก็ได้นะคะ อันนี้จะใช้ oil ที่มันมีกลิ่นหอมเป็น aroma oil นะคะ จนจะแถมให้ในชิ้นงานเนี่ยนะคะ เพื่อเราซื้อไปใช้เลยไม่ต้องแบบหาซื้อ เออ กัวซาชิ้นหนึ่งร้านนี้ น้ำมันชิ้นหนึ่งร้านนี้แถมให้ไปเลยนะคะ ลองกดดูในตะกร้านะคะ อ่า ปัญหาร่อง ร่องน้ำหมากนะคะ ร่อง ร่องตรงนี้นะคะ ลองจับแก้มตัวเองดูตอนนี้นะคะ ว่ากล้ามเนื้อตรงนี้ของเรามันแข็งไหมนะคะ ถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้มันแข็งเนี่ย มันจะทำให้เกิดร่องลึกตรงนี้นะคะ การแก้มันก็จะยาก แต่ว่าเราค่อยๆทำด้วย ด้วยการกัวซานะคะ ค่อยๆเน้นตรง ตรงจุดที่กล้ามเนื้อที่มันแข็งตรงนี้นะคะ หรือริ้วตรงนี้ค่ะ ริ้วที่เราชอบขมวดคิ้วแล้วมันแข็งกล้ามเนื้อมันแข็งอ่ะ นั่นแหละมันก็จะเกิดร่องที่ถาวรนะคะ ร่องที่มันถาวร แต่ว่าเราใช้ตัวเนี้ยค่อยๆไล่ไปให้มันนิ่มอะค่ะ มันก็จะค่อยดีขึ้นแล้วมันก็จะค่อยหาย แต่ไม่ใช่ว่ามันจะหายเร็วนะคะ กว่าพ่อกว่ามันจะเป็นมันก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันใช่ไหม เออ คราวนี้เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำไป จูนอยู่โคราชนะคะ ถ้าใครอยากจะมาพูดคุยอยากมาขอความรู้เรียนรู้การทำกัวซา เรียนเชิญได้เลยนะคะ ให้ความรู้ฟรีเนาะ แต่ว่าจูนจะเน้นรักษาตัวนะคะ หน้าก็หน้าก็ทำ คือมีสองอย่างก็คือแก้ปัญหารักษาฝ้าสิวผิวแพ้ แล้วก็การกัวซาตัวทั้งระบบนะคะ เพื่อรักษาโรคนะคะ นี่คือที่ที่ร้านที่ดูแลเป็นหลักนะคะ ห้องอบยังไม่เสร็จ <laughs> กำลังทำห้องอบนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ก็เหมือนกันตรงนี้นะคะ ลองจับ ถ้าเราสัมผัสดูว่าผิวตรงไหนมันแข็งนะคะ มีปม มีก้อนเนื้อไขมันเส้นเอ็นที่มันแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นโซนนี้ก็จะเป็นโซนไมเกรนนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดหัวขึ้นเนี่ย ถ้าเราสะกิดดูหรือขูดๆดูเนี่ย เรามันจะรู้สึกว่ามันเป็นกึกกึกก็คือเส้นเอ็นมันแข็งขึ้นมันจะทำให้ปวดใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆไล่สะกิดเป็นจุดๆไปนะคะ ไล่สะกิดเป็นจุดๆไป เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆขูดในลักษณะเนี้ยค่ะ อ่ะ แต่ถ้าถ้าเป็นเอ่อ ถ้าถ้าถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเยอะเป็นหนักค่ะจุนจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ เอ่อ ไม่ไม่แน่ใจว่าลงตะกร้าหรือยัง <laughs> ตัวนี้ใช้มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว อันนี้เป็นเป็นที่ทางร้านสั่งผลิตเองอะนะคะ แล้วก็จะค่อยๆไล่นะคะ มันจะมีความคมความคมเนี่ย มันก็จะบาง ถ้าบางแล้วเวลาไล่เส้นเอ็นหรือพังผืดหามันจะง่ายนะคะ ค่อยๆไล่นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ คือในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของอ่า ไมเกรนนะคะ ปวดหัวไมเกรนอะเส้นสมมติว่ามันจะปวดแล้วมันจะเข้ารอบดวงตาประมาณนี้ ถ้าเราสัมผัสดูมันจะเป็นก้อนเป็นเอ่อกึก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 อะคือเส้นเอ็นมันแข็งเส้นเลือดมันเดินไม่โฟลว์อย่างเงี้ยนะคะ เดินไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยๆไล่ไปเลยนะคะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่จุนอยากจะแนะนำนะคะ ที่ จุนใช้ประจำที่ร้านนะคะ จุนใช้ประจำที่ร้านแล้วก็ ใช้ดีนะคะ เอาพิษออกได้ดีนะคะ เพราะว่าพื้นที่สัมผัสมันเยอะ พื้นที่สัมผัสมันเยอะ อ่ะ ปักตะหมุดให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นบอร์ดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นบอร์ดสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ พื้นที่สัมผัสมันเยอะ เวลาเราขูดเนี่ย ขูดคอ ขูดบ่า ขูดไหล่อะไรเงี้ยค่ะ ที่เรา มีปัญหาเราเจ็บอะไรเงี้ยค่ะ อ่า ถ้า ถ้า อ่า เราปวดขึ้นมา ถ้าเราไม่มีน้ำมันนะคะ เราก็สามารถที่จะขูดบน บนเนื้อผ้าได้นะคะ ถ้าเนื้อผ้าบางๆนะคะ ถ้าเนื้อผ้าหนาเราก็ต้องลงแรงอะไรเงี้ย อ่า ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของไอหรือ หรือ เอ่อ หวัดนะคะ ดูแลคอขูดคอไล่ลงมาที่หน้าอกอย่างนี้ได้ดีนะคะ เด็กๆเป็นเราขูดให้ลูกได้นะคะ ขูดเบาๆ ค่อยๆขูดเบาๆนะคะ เขาจะได้ไม่เจ็บ เขาจะได้ไม่เข็ดเนาะ ค่อยๆขูดไปก็เห็นผลนะคะ เนี่ยไล่ๆไป ขูดบนผ้าได้นะคะ ขูดบนผ้าได้นะคะ ขูดหลังขูดบนเสื้อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราจะขูดที่ผิวให้เราใช้น้ำมันก่อนทุกครั้งนะคะ จุนจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือใช้ได้ตั้งแต่หัวจนเท้านะคะ แต่ว่า ส่วนมากจุนจะใช้ที่ตัวมากกว่า แต่ว่าถ้า รู้สึกว่ามันปวดมากอะไรเงี้ยค่ะ ต้องใช้พื้นที่เยอะๆ จูนก็จะใช้ตัวนี้ในการทำ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะขูดร่องนิ้วอะไรเงี้ยค่ะ ใครที่เป็นพังผืดที่นิ้วเกาอะไรเงี้ย ที่ทำให้ปวดตามข้อ ข้อผิดรูปอะไรเงี้ยค่ะ อย่าปล่อยให้มัน เอ่อหนักนะคะอย่าปล่อยให้ผิดรูปไป เราใช้ตัวนี้ขูดก็จะดีหรือว่าตัวนี้ก็จะเข้ากับร่องแก้มได้ อย่างเงี้ยได้นะคะ ตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยขูดขูดไล่ได้ การขูดกัวซานะคะ ไม่ผิดไม่ถูกเนาะแต่ว่าก็ขอแค่ว่าหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักเบา อะไรจ๊ะ ไม่ได้จ้ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สาวน้อยอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนนะคะอ่ะ เทคนิคในการกัวซาในการดูแลสุขภาพนะคะการขูดนะคะแนะนำให้ขูดตั้งแต่คอบ่าไหล่หลัง แขนขานะคะ ง่ายๆค่ะค่อยๆขูดไป แล้วก็ การขูดจะมีแค่ว่าไปในทิศทางเดียวนะคะในทิศทางเดียวนะคะ จะลงก็ลงจะขึ้นก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็น้ำหนักที่พอดีที่เรารู้สึกสบาย ขณะที่ทำถ้าเราอยากจะเช็คว่าเรามีตัวปัญหาตรงจุดไหนหนึ่งเราจะดูจากที่ที่เรา เอ่อ เป็นก็คืออาการปวดตรงจุดไหนนะคะแล้วเราค่อยๆเช็คตรงจุดนั้นเช่นสมมุติว่าเราปวดข้อมือนะคะปวดรู้สึกว่าปวดชามือชาปลายมือเวลาเรานอนตื่นขึ้นแล้วมือมัน เราต้องค่อยๆขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเป็นกันเยอะนะคะชาที่ปลายมือ หลังตื่นนอนแล้วก็ปวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าเรามีปัญหาคือทั้งระบบแขนเลยนะคะให้เราค่อยๆเช็คนะคะค่อยๆเช็คการค่อยๆเช็คก็คือลงน้ำมันก่อนแล้วก็ไล่ช้าๆนะคะไล่ขูดช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไล่ไล่ขูดเราหาจุดที่มันมีปัญหาก็คือมันจะมีเป็นเป็นก้อนหรือเป็นเส้นเอ็นที่แข็งนะคะถ้าเราเป็นก้อนมันก็จะรู้สึกว่าเป็นก้อนกึกกึกกึกอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเลยหรือมันเป็นพังผืดถ้าเป็นพังผืดนะคะมันสามารถเป็นได้ทุกจุดของร่างกายเนาะมันจะดังดังดัง ดังแบบดังไงดังเหมือนเส้นเอ็นอะเหมือนเอ็นอะเอ็นมันแข็งอะค่ะ เอ็นมันแข็งมันจะเหมือนเราขูดเนี่ยมันจะดังกึกกึกกึกให้เรารู้สึกเลยนั่นคือ เป็นพังผืดแล้วนะคะเป็นพังผืดแล้วมันสามารถเป็นได้ทุกส่วน บางทีเราเราไม่ขูดเราไม่รู้นะเราจับหรือเรานวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรานวดเราเราก็ไม่มันไม่ค่อย รู้สึกแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เราค่อยๆขูดไปแล้วเรามันรู้สึกมันดังกึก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 อะไรตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะคือตรงจุดนั้นที่แหละที่มันมีปัญหาแล้วเราค่อยๆไล่นะคะค่อยๆทำนะคะค่อยๆขูดค่อยๆแก้ปัญหาตรงจุดที่เราเป็นนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันเป็นมันจะเจ็บเวลาเราขูดเนี่ยมันจะเจ็บรู้สึกว่า จี๊ดๆเหมือนมีดกรีดคันๆเจ็บๆคันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละคือจุดที่เราเป็นนะคะ อ่ะเราก็ค่อยๆขูดค่อยๆไล่ไปแล้วก็มันจะค่อยๆอ่อนตัวลงไขมันก็จะค่อยๆสลายไปนะคะเลือดเราก็จะค่อยๆเดินได้มันก็อาจจะคลายอาการปวดนี่คือหลักการในการทำกัวซาคือช่วยให้เลือดมันเดินเส้นเอ็นมันอ่อนตัวลงนะคะแล้วก็ไล่ไขมันไล่เซลลูไลท์ใต้ผิวให้มันเรียบเนียนถ้าใครมีปัญหาต้นขาที่จับแล้วมันเป็นคลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะเหมาะนะคะเราจะอ้วนหรือไม่อ้วนบางทีมันก็มีไขมันได้เหมือนกันนะคะ ขูดต้นขาตัวเองก่อนนอนเนี่ยจะบนบนชุดนอนก็ได้ก็ค่อยๆขูดไปถ้าเราจะจะมาลงน้ำมันมันก็เหนอะหนะใช่ไหมคะแล้วก็ไล่เราก็ขูดใส่ ชุดนอนเนื้อมันๆบางๆนิดนึงนะคะแล้วเราขูดไปเลยเนี่ยค่ะสมมุติว่านี่อันนี้เป็นต้นขาเนาะก่อนนอนเรานอนสบายๆดูทีวีไปนะคะแล้วก็ อีกมือนึงก็ขูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำเองได้นะคะเราค่อยๆไล่ตัวเองไป ต้นขาเราก็จะเนียนสวยนะคะไม่ต้นแขนอย่างเงี้ยค่ะต้นแขนถ้ามันมีไขมันใช่ไหมมันก็จะเป็นคลื่นไม่ไม่น่ามองไม่น่าสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะลองทำดูนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการดูแลตัวเองเบื้องต้นในจุดที่เราทำได้